ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แอป ตัวการ์ตูนนะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้ผ้ากาวนะครับ แต่จะเนียบเหมือนผ้ากาวนะครับ วิธีการ คล้ายๆกันกับการแอปผ้ากาวนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือการที่ไม่ใช้ผ้ากาวเป็นตัวรองเนี่ย ผ้าจะนุ่มนะครับ เย็บสอยซ่อน ป่าผ้าเนี่ยจะง่ายมากๆนะครับ ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนนะครับ ผมก็จะมาแนะนำว่าเออแบบนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตตัวน้องหมาตัวนี้ นะครับ ที่เป็นตัวน้องหมา ตัวนี้ นะครับ ผมจะ ใช้ตัวนี้เป็นโมเดลในการสอนวันนี้นะครับ คือถ้าโดยหลักการแล้วนะครับ ถ้าใครทำตามนี้นะครับ แบบมันไม่ใช่ปัญหานะครับ เราจะเลือกแบบอะไรก็ได้ที่เราต้องการ นะครับ แต่วิธีการมันเหมือนกันนะครับ ใครไม่เอาหมาก็อยากได้แมวก็หาแบบมานั่งทำนะครับ แต่วิธีการนะครับ ก็จะตามที่ผมสอนนะครับ เริ่มต้นจากวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ อย่างแรกสุดเรานะเราต้องมีแบบแบบต้องมีแน่นอนนะครับ สองนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ ผ้านะครับ เราต้องเราต้องกำหนดผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะมาทำตัวนี้ หรือตัวไหนก็แล้วแต่กำหนดผ้าขึ้นมาก่อนนะครับ ผ้านะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี เมจิกนะครับ เมจิกที่ลบได้ด้วยความร้อนนะครับ กาวยังใช้อยู่นะครับ กาวหลอดแบบนี้นะครับ ยังใช้อยู่นะครับ เหล็กแหลม นะครับ เหล็กปลายแหลมนะครับ คีมปากโค้ง นะครับ แบบนี้นะครับ กรรไกร นะครับ คัตเตอร์ นะครับ คัตเตอร์ให้สังเกตดูนะครับ ปลายจะเฉียง นะครับ ประมาณ สามสิบ องศา มุมเขานะครับ จะแหลมอย่างนี้ ให้ใช้แบบนี้นะครับ เวลาจะซื้อมา ให้ระบุ ใบคัตเตอร์ที่เป็นแบบแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ แผ่นรองตัด นะครับ แผ่นรองตัดที่ควรจะมีอยู่แล้วนะครับ ควรจะมีติดบ้านนะครับ จากนั้นนะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่เลย นะครับ กระดาษทรายเบอร์ศูนย์ นะกระดาษทรายน้ำเบอร์ศูนย์นะครับ เนื้อจะละเอียดมาก นะครับนี่เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในงานแอปนะครับ แอปไม่ว่าจะเป็นผ้ากาวหรือไม่ใช่ผ้ากาว อะไรต่างๆ ตรงนี้พับผ้าจะแน่นอนนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการที่จะจะให้ จะจะนำตรงนี้มาใช้นะครับให้ เอามาติดลงบนแผ่นไม้ก่อน แบบนี้ นะครับให้ลงมาติดบนแผ่นไม้ก่อนสำคัญนะครับผมอยากจะเน้นตรงนี้นะครับแผ่นไม้ตรงนี้ได้มาจากไหนนะครับหาซื้อเขียงนะครับเขียงไม้ ตามร้านขาย ของถูกนะครับทุกอย่างยี่สิบบาทเขาจะมีขายอยู่นะครับเขาจะมีตะขอให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็เอามาติดกาว บนกระดาษทราย กระดาษทรายน้ำเบอร์เบอร์เบอร์นี้นะครับ และเนื้อละเอียดสีดำๆโอเคนะครับวัสดุอุปกรณ์จะมีอยู่แค่นี้ นะครับตามที่ผมผม เอ่อบอกเมื่อกี้นะครับอุปกรณ์ก็ที่จำเป็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนควรจะมีอยู่ละพวกนี้น่าจะมีกันอยู่ละนะครับโอเคนะครับต่อไปเราจะเริ่มขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นในการทำงานชิ้นนี้นะครับให้ใช้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์จะเนียบนะจะเนียบกว่ากรรไกรนะครับ ตัดชิ้นส่วนแยกส่วนของตัวงานที่เราจะ นำมาเป็น ผ้าในการปะผ้านะครับ ในการทำแอปพลิเก้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะครับให้เขียนหมายเลขไปก่อนอันไหน เบอร์อะไรนะครับควรจะเขียนไว้นะครับก่อนหน้าก่อนหลังเหมือนกันแอปทั่วไปนะครับ จากนั้นนะครับให้ตัดแยกด้วยคัตเตอร์นะครับ ตามเส้นเลยนะครับตามเส้นมาเลยนะครับ พอหลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับเราจะไม่ทิ้งเราสามารถจะทำเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ให้เก็บไว้ อยู่ตลอดนะครับเราสามารถทำเพิ่มได้เลยนะครับ หลังจากตัดแบบแบบเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูว่าเออเรากำหนดในตัวน้องหมาตัวนี้ตัวแบบตรงนี้นะครับเราใช้ผ้าสีอะไรบ้างนะครับเรากำหนดไปเรียบร้อยตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผ้าที่ใช้นะครับ จะเป็นสีไม่เยอะไม่ไม่ไม่มีกี่สี นะครับ ก็จะมีผ้าพื้นแบบตัวนี้นะครับแล้วก็มีหูมีหางนะครับตัวจมูกแค่นั้นเองนะครับเราต้องกำหนดไว้ก่อนแล้วให้มาดูตามแบบหรือว่าตามที่เราออกแบบไว้ว่า เราจะ ใช้ชิ้นส่วนของน้องหมาเนี่ย ไปกดลงบนผ้าชนิดไหนนะครับ หลังจากที่เราเรากำหนดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมผ้านะครับผ้าตัวนี้นะครับส่วนที่ด้านนี้จะเป็นด้านถูกนะครับ อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นส่วนตัวของของน้องหมาอันนี้ผมจะทำหู นะครับ ตรงนี้เป็นจมูกเราใช้อยู่แค่นี้ นะครับ ต่อจากนั้นนะครับให้เริ่มเลยนะครับให้เริ่มเลย นะครับกลับด้านผิดของผ้านะครับ นะครับจากนั้นก็นำชิ้นส่วน ที่เราจะ นำ มาตัดบนผ้าเพื่อพับผ้านะครับ ผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวขา นะครับ นี่คือด้านถูกนี่คือผ้าด้านผิดนะครับ ให้ให้คว่ำหน้าลง นะครับให้คว่ำหน้าลงแบบนี้ นะครับ ถ้ากลัวจะเคลื่อนนะครับถ้ากลัวมันจะเคลื่อนผ้าจะไอตัวกับตัวนี้จะเคลื่อน ให้ ติดกาวนิดหน่อยนะครับลงบนผ้า นะครับ แบบนี้ นะครับติดกาวไว้นิดหน่อยนะครับบนผ้าบนกระดาษแบบเรายึดตรงบนผ้า อย่าลืมนะครับ ให้เหลือขอบไว้ด้วยขอบไว้สำหรับพับนะครับ อย่างเงี้ยอย่าให้ชิดนะครับให้เหลือขอบไว้นะครับ จากนั้นก็นำชิ้นส่วนอื่นมาติดเพิ่ม อย่าลืมนะครับให้ ติดลงบนด้านถูกนะครับ จะวางแบบไหนก็ได้นะครับที่สำคัญก็คือดูด้วยว่าเออจะได้ประหยัดผ้ายังไงนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับผมก็ดูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่านี่เราก็จะเหลือขอบให้ทั้งสองชิ้นเพื่อที่จะตัดนะครับ นะ ผมติดผิดนะครับให้ติดด้านถูกนะครับ ครับ ติดจนครบเลยในผ้าผืนนี้นะครับ ครับกำหนดกำหนดแบบตามผ้านี่ที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ ส่วนไหนที่เป็นผ้าสีเข้มก็ติดบนผ้าสีเข้มนะครับสีสดนะครับสีเดียวกันตรงนี้ก็เอาไว้สีเดียวกันหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นให้ใช้ เมจิกนะครับเมจิกที่ลบได้ด้วยความร้อนนะครับ กดแบบตามนี้เลยนะครับกดตามแบบนี้เลย ค่อยๆทำนะครับค่อยๆกดนะครับ แบบนี้นะครับกดทุกชิ้นเลยนะครับ ครับ ที่ที่เราปะกระดาษไว้ตรงนี้นะครับกดกด เส้นล่างเส้นทุกทุกทุกชิ้นเลยนะครับ ครับขีดให้ครบเลยนะครับพอหลังจากที่ขีด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขีดแบบเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วติดไว้ก่อนนะครับยังไม่เอาออกนะครับยังไม่ดึงออกจากนั้นนะครับให้ตัดนะครับ ตัดรอบแบบนะครับ นะครับให้ห่างจากเหลือขอบไว้นะครับเหลือขอบไว้พับนะครับไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ ให้ตัดชิ้นงานไว้แบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับตัดทุกชิ้นเลยนะครับ ครับตัดแบบนี้เลยนะครับชิ้นส่วนแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับจากนั้นก็ลองมาดูว่าเออชิ้นส่วนชิ้นนี้มันเป็นชิ้นไหน นะครับ มันคือชิ้นไหนนะครับก็คือชิ้นนี้นะครับแกะออกนะครับแกะออกได้เลยนะครับแต่พอเราแกะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เขียนหมายเลขติดไว้ บนผ้าเลยนะครับ ติดไว้ที่ผ้าเลยด้านหลังนี่แหละ นะครับชิ้นนี้คือหมายเลขห้า นะครับแล้วก็เก็บเก็บแบบไว้นะครับไม่ทิ้ง นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้คือชิ้น นี่ครับไอตัวที่เป็นหัวนะครับเบอร์อะไรเบอร์สี่ นะครับก็เขียนไว้เลยสี่ ครับ ทำแบบกันทุกชิ้นทำเหมือนกันทุกชิ้นเลยนะครับแกะออกให้หมดนะครับ ครับเขียนหมายเลขติดให้หมดเลยนะครับ ตามหมายเลขแบบที่เรามีอยู่นะครับ จากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะตัดคลิปนะครับเราจะคลิป สังเกตดูนะครับว่าส่วนไหน อันนี้คือส่วนที่จะเป็นส่วน หัวเขาแบบนี้ นะครับ แบบนี้ นะครับส่วนไหนที่ถูกบังตรงนี้ถูกบัง นะครับ เราจะไม่คลิป นะครับส่วนนี้ถูกบังเราจะไม่คลิปเพราะฉะนั้นส่วนที่โชว์ก็จะมีส่วนข้างล่าง ตรงนี้ นะครับส่วนหัว ที่เราจะคลิปนะครับจำไว้ให้ดีนะครับกลับเลยนะครับ ส่วนหัวนะครับเราก็คลิปคลิปเพื่อจะพับนะครับตอนนี้คือช่วงที่เราเราจะคลิปเอ่อจะคลิปเนี่ยนะครับให้ระวังด้วยอย่าให้โดนเส้นนะครับอย่าให้โดนเส้นให้ห่างออกมาประมาณหนึ่งมิลนะครับ แบบนี้นะครับ ช่วงไหนที่เป็นส่วนที่มันเป็นโค้งเว้านะครับให้คลิปถี่นิดนึงนะครับ ครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีส่วน คางนะครับ ส่วนคางส่วนนี้ อีกนิดหนึ่งนะครับ ครับส่วนนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ครับค่อยๆค่อยๆดูนะครับไม่ต้องรีบ นะครับก็จะมีส่วนนี้อีกนิดหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับทำเหมือนกันทุกชิ้นเลยนะครับเอามาเทียบดูแล้วก็คลิปนะครับตัดคลิปเหมือนที่ผมทำไปตรงนี้ นะครับทุกชิ้นเลยนะครับครับหลังจากที่เราคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะจะพับนะครับเราจะพับเราไม่ใช่ว่าแอปแบบ แบบที่ใช้ปลายเข็มค่อยๆไม่ใช่นะครับเราก็ยังพับทิ้งไว้ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับหนึ่งกาวนะครับ เหล็กแหลมนะครับเหล็กคีมโค้งนะครับแล้วก็ แผ่น กระดาษทรายเบอร์ศูนย์ที่ผมผมแนะนำนะครับคือตัวนี้นะครับด้านหลังเราไม่ติดอะไรนะครับตรงนี้เราจะไว้ติดกาวนะครับเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ใช้ด้านหลังเป็นตัวติดกาวก่อน ยังไงก็ยังใช้กาวนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่ใช้ผ้ากาวนะครับตรงนี้จะสะดวกนะครับ ติดกาวตรงส่วนที่เราจะพับเห็นไหมครับ เราจะเปลืองจะเปลืองกาวน้อยลงเยอะนะครับ ส่วนที่เราตัดนะครับคือส่วนนี้ แล้วก็ติดกาวไว้นะครับ จากนั้นนะครับพอหลังจากทากาวเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาใช้ด้านนี้ นะครับไอ้ตัวตัวกระดาษทรายมันจะเป็นตัวยึดผ้าไม่ให้เคลื่อน เราจะพับง่ายขึ้นนะครับลองดูนะครับตัวนี้กดนะครับ ตัวนี้ก็พับ พับติด ดูเส้นนะครับให้ดูเส้นดูตามเส้นพับตามเส้นเลยนะครับ เส้นเมจิกที่เราเขียนไว้นะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็กดนะครับ กรณีที่อยากจะกดให้แน่นนะครับให้ใช้ ตรงนี้นะครับเป็นตัวกด นะครับ ข้อดีของการทำตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนการแอป เบสิกมากนะครับ ก็คือเรา ไม่มีผ้ากาวเห็นไหมครับ ก็จะเนียบมาก นะครับ ก็จะเนียบมากๆนะครับ จากนั้นเราก็มาพับตรงส่วนนี้เพิ่มนะครับ ครับ ไม่เปลืองกาวด้วยนะครับ เรียบร้อย นะครับ ส่วนที่เราจะต้อง นำมาติดนะครับ ครับ เขาจะเนียบมากนะครับ ผมลืมตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ครับ ตรงนี้เราต้องค่อยๆดูนะครับ ส่วนไหนลืมก็เอามาติดเพิ่ม นะครับ ไอ้ส่วนที่เราคลิปนะครับ เราคลิปไม่ถึงเส้นตรงนี้ มันจะเป็นตัวพยุงนะครับ พยุงให้ผ้าส่วนอื่นพับไปด้วยเห็นไหมครับ มันจะทำให้เนียบ มันจะพยุงให้ส่วนอื่นล้มไปด้วยนะครับ แบบนี้ เรียบร้อย เห็นไหมครับ นะครับ ทำเหมือนกันทุกชิ้นเลยนะครับ พับแบบแบบวิธีการเดียวกันเลยนะครับ ด้านนี้เป็นตัวติดกาว นะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ส่วนหู แบบนี้นะครับ ทากาวเสร็จเรียบร้อย กลับมาพับด้านนี้ นะครับ เป็นตัวยืดผ้า ครับ แบบนี้ครับ ชิ้นส่วนพับนะครับ ก็ลองมาทาบดูนะครับ โอเคนะครับ ทำให้ครบทุกชิ้นเลยนะครับ เนียบนะครับ ผ้าสอยง่าย นะครับ ไม่แข็ง นะครับ ครับหลังจากที่เราพับผ้าเสร็จหมดแล้วนะครับ ทุกชิ้นแล้วนะครับก็เป็นขั้นตอนของการที่จะมาประกอบนะครับเป็นประกอบเป็นตัวการ์ตูนนะครับ ครับเรายังใช้กาวนิดหน่อยนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือถุงพลาสติกนะครับ เอาถุงพลาสติกใส่มานะครับวาบทาบลงบนแบบนะครับ ครับทาบลงบนแบบแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ติดสกอตเทปไว้นะครับ การเคลื่อนนะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นก็เริ่มจากหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งของเราอยู่ไหน นะครับก็คือตรงนี้หมายเลขหนึ่งที่เราเขียนไว้ นะครับ ติดกาวเล็กน้อยนะครับตรงส่วนนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของ จะดึงไม่ออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแห้งก็ จะร่อนหมดนะครับ ครับติดไปตามหมายเลขเลยนะครับต่อไปก็หมายเลขสอง นะครับ นี่คือหมายเลขสองนะครับเราก็ติดไปก่อนตอนนี้เรายังติดตรงส่วนที่เป็นพลาสติกอยู่นะครับเพราะว่า ไอ้หมายเลขแรกๆเนี่ยคือเขายังไม่มีไอ้ตัวยึดนะครับเราจะตอกติดไปก่อนแบบนี้นะครับต่อไปก็หมายเลขสามนะครับหมายเลขสามก็คือหางเขา นะครับ ติดนิดเดียวนะครับพอยึดนะครับ ครับหมายเลขสี่นะครับก็คือส่วนหัว ส่วนหน้านะครับพอส่วนห้าหน้านะครับมันจะมีส่วนที่เรายึดได้นะครับก็คือส่วนที่เราเหลือผ้าไว้นะครับให้ติดตรงส่วนนี้ด้วย ให้ติดตรงส่วนนี้ก่อน นะครับแล้วก็ติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ครับแบบนี้นะครับให้เขาติด ตรงนี้นะครับตรงนี้จะต้องติดนานนะครับ ครับต่อไปก็เป็นส่วนที่ห้านะครับส่วนที่ห้าเราจะมีไอ้ส่วนหนึ่งที่ติดหางเขาอยู่ก็ติดด้วยนะครับแล้วก็ยึดตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือเบอร์ห้านะครับหมายเลขห้า ก็ติดลงไปเลยนะครับ พอเป็นกว้างๆก็ยึดนิดหนึ่งนะครับ ไม่ให้เคลื่อนนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกาวที่เราติดบนนี้เดี๋ยวก็ร่อนนะครับ ต่อไปก็หมายเลขหกนะครับ ครับหมายเลขหกก็คือส่วนที่จะเป็นปากล่างเขาตรงนี้นะครับดูยากนิดหนึ่งนะครับ ส่วนที่หกของปากนะครับก็มีส่วนที่ติดผ้าแล้วครับ ก็ไม่ต้องไปติดบนพลาสติกนะครับ หกนะครับจากนั้นก็เป็นเจ็ดส่วนนี้นะครับ ครับตรงส่วนที่เราจะยึด ติดกาวนะครับตรงส่วนที่เจ็ดนะครับพลาสติกเราก็ไม่ต้องละเราไปติดบนผ้าแทนนะครับ ครับเริ่มเป็นชิ้นขึ้นมาแล้วนะครับ ครับต่อไปก็เป็นหมายเลขแปดหมายเลขแปดก็คือส่วนที่เป็นจมูกเขานะครับก็ติดบนนี้เลยนะครับ ครับเริ่มเป็นตัวหมาแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็เป็นหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าคือส่วนนี้ ครับส่วนเท้านี้นะครับ ก็จะมีส่วนที่เขาสัมผัสกันนะครับที่เราจะต้องติดก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้ นะครับแล้วก็ส่วนนี้นิดหนึ่ง นะครับ กว่าจะนั่นก็ ติดนิดหนึ่งนะครับ นะครับต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบ นะครับหมายเลขสิบนี่ก็มีตัวส่วนที่สัมผัส ยึดกันก็มีส่วนขาหลังตรงนี้ กับตัวลำตัวนะครับ นะครับต่อไปก็หมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี้ก็ยิ่ง มีที่ติดเยอะเลยนะครับก็คือส่วนที่จะเป็นเนื้อผ้า นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวหมาเรียบร้อยนะครับดึงออกมาดูได้เลยนะครับ นะครับเราได้ตัวน้องหมามาเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนของการที่เราจะต้องมาระบายสี นะครับระบายสีส่วนที่จะเป็นลูกตาเขานะครับ ครับส่วนที่เป็นลูกตาตรงนี้นะครับเราจะเพ้นลงนะครับเนื่องจากว่าเราจะเขียนไม่ถูกว่าเออเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ครับเจาะไว้เลยนะครับเจาะทิ้งไว้เลยนะครับไอ้ส่วนที่เราตัดไว้ตอนที่เรา เอ่อแยกชิ้นส่วนนะครับ แล้วเอาตรงนี้มาวาง นะครับวาง วางเสร็จก็ ขีดเส้น ด้วยด้วยเมจิกลบได้ด้วยความร้อนนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็เติมลูกตาสีดำเข้าตรงนี้ นะครับส่วนคิ้วนะครับเราก็ดูได้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาเติมนิ้วเท้าเขานะครับเพราะตัวนี้เราก็จะเพ้นด้วย นะครับ ก็ขีดไปตาม แบบเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดนะครับ เรียบร้อยนะครับเราได้น้องหมามาเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะ มาเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เขียนอีกนิดนึงนะครับ ที่เป็น ครับ ผ้านิ่มนะครับ พับขอบค่อนข้างจะเนียบนะครับแล้วก็เย็บง่ายสำคัญคือเย็บง่ายมากๆนะครับไม่แข็ง ครับ ครับ ก็ทำให้ครบทุกตัวนะครับถ้าเรามีเราก็ทำ มีกี่ตัวเราก็ทำให้ครบทุกตัวนะครับอย่าลืมนะครับเขียนหมายเลขติดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่จะ ทำต่อก็คือการ เติมลูกตานะครับ เราจะเพ้นเอานะครับ เพิ่มเส้นเพิ่มอะไรนิดหน่อยนะครับ พอหลังจากเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำมาติดบนผ้านะครับ เราก็จะได้แบบตัวการ์ตูนที่ น่ารักมากขึ้นนะครับ แบบนี้ นะครับ ลองทำดูนะครับ ทีนี้เป็นเป็น วิธีการใหม่นะครับ ในการแอปทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เนียบด้วย นะครับ